โรคจอประสาทตาเสื่อมเป็นสาเหตุหลักอันดับต้นๆที่ทำให้คนตาบอด ปัจจุบันนี้ทั่วโลกมีผู้ป่วยโรคนี้ประมาณ 200 ล้านคน และพบว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสังคมผู้สูงอายุ ทั้งนี้เพราะผู้สูงอายุมักมีปัญหาเส้นเลือดตีบแข็งทำให้เลือดไปเลี้ยงจอประสาทตาไม่เพียงพอ โรคนี้แบ่งออกเป็นสองแบบคือแบบแห้ง และแบบเปียก อาการทั่วไปคือ ตาพร่ามัว เห็นเส้นบิดเบี้ยว หรือเห็นปื้นสีเทาหรือสีดำ และจะตาบอดในที่สุด ในโรคแบบแห้ง อาการจะดำเนินไปอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ในโรคแบบเปียก พบว่ามีเส้นเลือดผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตา เนื่องจากเป็นเส้นเลือดคุณภาพต่ำ จึงมีน้ำรั่วซึมออกมาทำให้จอประสาทตาบวมน้ำ มีอาการมองเห็นผิดปกติ และถ้าเส้นเลือดแตกมีเลือดออกที่จอตา ก็จะทำให้ตาบอดทันที วิธีบำบัดแบบมาตรฐานในปัจจุบันคือ จักษุแพทย์ใช้วิธีฉีดยาอาวาสตินเข้าไปในวุ้นลูกตา เพื่อทำลายเส้นเลือดที่งอกขึ้นมาดังกล่าว น้ำจึงหยุดรั่วซึม และการมองเห็นดีขึ้น แต่เนื่องจากยานี้ไม่ได้รักษาอาการขาดเลือดที่จอประสาทตา จึงต้องรับการฉีดยาอย่างต่อเนื่องทุก 1-3 เดือนไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ผู้ป่วยบางรายยังมีปัญหาการดื้อยาอาวาสตินทำให้ต้องใช้ยาราคาแพงขึ้น บางชนิดมีราคาถึงหลักหมื่นหรือหลักแสน โชคดีที่จักษุแพทย์ไทยคือ นายแพทย์สมเกียรติอธิคมกุลชัย ได้ค้นพบนวัตกรรมนวดตา ซึ่งสามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือดเข้าไปในลูกตาได้ เมื่อนำมาใช้รักษาโรคนี้จึงช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ทำให้สามารถลดหรือเลิกการฉีดยาเข้าไปในวุ้นลูกตาได้ ช่วยประหยัดค่ารักษาลดภาระงานของจักษุแพทย์ ลดผลข้างเคียงจากการฉีดยาเข้าไปในวุ้นลูกตา แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ทำให้การมองเห็นดีขึ้นและตาไม่บอด ดังตัวอย่างภาพจอประสาทตาของผู้ป่วยที่มีอาการขั้นรุนแรง แต่นวัตกรรมนวดตาช่วยให้อาการไม่ลุกลาม หลังจากที่นวดตามาเป็นเวลา 10 ปี โดยไม่มีการฉีดยาเข้าลูกตา